สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ ติเกมนะฮะวันนี้เราอยู่กับเกมเกม Super Cat Burglar ป่ะเป็นเกมที่แบบเล่นแล้วแบบ ต้องมีความใจเย็น หัวแต่เกมเนี้ยมันทำให้หัวร้อนมากเพื่อน เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่ามา ด่านแรกไม่รู้จะผ่านเปล่า ไอ้อือหือเราค่อยๆไปครับ เดี๋ยวมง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  เฮ้ย เอา เอามันไม่ตรงหูโอ้อะไรเนี่ย เอา โอ้โหมงได้ทีเดียว เออ เออเยอะ เฮ้ย <laughs> มันมาไงวะ ไป เรารู้แล้วครับเราไม่ต้องมงครับ เอ่อจะข้ามไปไงดี รอรอมันครับเพื่อน เอาว่า เอ้ยเราจะผ่านยังไงล่ะทีนี้ เฮ้ยค่อยๆไปครับเอาใหม่ครับ เราต้องหลอกมันว่ะ มันจะผ่านยังไงวะเนี่ยเก็บอะไรวะ เฮ้ยยังไม่ได้อีก โอ้โห ไปดิ เราจะผ่านไปไงน่ะผ่านไปไง ผ่านไง นี่รอมันเหรอ เอ้ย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 ไปแล้วเอาไปแล้ว ลงได้ไหมลงได้ไหมลงได้ครับเพื่อนลงได้ลงได้เฮ้ย เฮ้ยมันพาไปไหนเนี่ย เฮ้ย เอาไหม ฮึบซึบซึบเรารู้แล้วรู้แล้วเราผ่านตรงนี้ไง เก็บเหรียญก่อนครับ ฮึบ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 เฮ้ยไอ้เจ้า จะขึ้นได้ไหมไอ้เจ้าเฮ้ย ไปครับไอ้เจ้าโอ้โหอะไรเนี่ยมันจะมาทำไมตรงนี้มันเกมเชี่ยอะไรวะเนี่ย ทำไมดิมันผ่านนี่วะเนี่ยเกมอะไรเนี่ยเออ เออโอ้โหกระแทกไม่ได้อีก ไป หนึ่งค่อยๆครับใจเย็นนะครับใจเย็นนะเราไม่หัวร้อนนะเออ ไป เออ ตรงนี้มีตัวตรงนี้กระโดดเข้าไปเข้าไป กินเห็ด ชึบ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 ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยชึบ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 ค่อยๆไปอย่าไปเหยียบมัน ไปครับ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ชิบชิบ ชิบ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 เอ้ยชิบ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 ค่อยๆไปชิบชิบชิบ ฮะ ฮะธงอะไรอ่ะ เอ้าโอ้เก็บไม่ได้อีก ไม่อ้าว อึ๊บ ฮึบขึ้นข้างบนเราต้องขึ้นข้างบนแล้วต้องขึ้นข้างบนเฮ้ยชิบชิบชิบ ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อยๆไป อ้าวโอ้ย มึงผ่านยากจังวะ ทำไมนี่ เฮ้ยจิ๊บจิ๊บจิ๊บไม่ต้องเก็บไรครับไม่ต้องเก็บไรปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ค่อยค่อยย่องค่อยเออไอ้มึงอีกแล้ววะ อะไรวะเนี่ย ฮึบ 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 เดี๋ยวพวกนี้แอบรู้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 ทันเอ้ยเยอะรู้ทันอ้าวเอาแล้วจะไปไงทีเนี้ย อ้าวมึงจะอ้าวมึงจะไปยังไงล่ะ โอ้นี่เคลียร์ด่านแรกลุงยังไม่ผ่านเลยอะไรครับเนี่ยไปอืบอืบค่อยๆไปอืบ อืบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันจะจะมีตรงนี้อีก เออทำไม แม่งเอ้ยกูจะผ่านไหมวันนี้แค่ด่านแรกแล้วเนี่ยแค่ด่านแรกแล้วเนี่ยเฮ้ยจิ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยจิ๊บปุ๊บจิ๊บอ่าลงได้ไหม อ่าลงได้ลงได้ลงได้ เฮ้ย มันพาไปอีกแล้วโอ้โห มันไปอีกแล้วมึงเกมอะไรวะเนี่ย เกมมันก็ปั่นเกิน ทำไมโอ้โหฝ่าจะไปได้แต่ละทีละทีเฮ้ย ไม่รู้จะโดนอะไรบ้างเพื่อน เออ เฮ้ยจะแน่แน่ไม่ได้กินหรอกไม่ได้กินหรอกทีนี้ยากอันนั้นแน่ไม่ลงหรอกไม่ลงหรอก อ่ะช้าๆขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนไอ้แต่ อิส อีอีอีไม่รู้จะพูดยังไง ทำไม แม่งก้อนเมฆคิดว่าก้อนเมฆปะโถ อึ๊บอึ๊บดึงดึงเฮ้ยจ๊บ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 นั่นเลยจำได้จำได้เฮ้ยจ๊บจ๊บจ๊บ เฮ้ย ก้อนเมฆก้อนเมฆไม่ได้กินพี่หรอกไอ้น้องถึงแล้วเฮ้ย ทีละนิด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 ไปไปทีละนิด ไปทีละนิด แล้วผ่านไงวะเพื่อน ตรงนี้มันจะผ่านไงอ่ะ เฮ้ยจะมัน อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โหจะบ้าตายเกมอะไรเนี่ยโอ้โห ผ่านไงวะผ่านไงอ่ะ ดึงดึงดึงฮึซึบ ผ่านไงวะเพื่อน เฮ้ยลงได้ด้วยเหรอ อ้าว กระโดดดึบดึบดึบเงี้ยดึบดึบย้อนมาเงี้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดึบ ดึบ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 เอ้ยเกือบไป ดึง ดึง ดึงเฮ้ยจึบจึบจึบเฮ้ยจึบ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 เฮ้ยจึบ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  เฮ้ยจึบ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  เฮ้ยจึบจึบจึบเฮ้ยจึบอ่ะ ผ่านแล้วเจ้า เฮ้ยจะ อะไรนะ อ๋อ เพื่อนๆไม่เล่นแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วเพื่อนๆบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ อี พี สองมีแน่นอนวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนๆใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ลุงด้วยนะครับบ๊ายบาย